สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และในวันนี้กระผมเองจะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมาดูอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไทยกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเหยียบนะปัจจุบันตอนนี้เลยที่ผมอยู่เนี่ยนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ 12 บอกเซิร์ฟเวอร์มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเขาคือใคร และอีกอย่างหนึ่งคือ FC ของ ID คนนี้เนี่ยเยอะแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยกรุณาอย่าดราม่ากันด้วยนะจ๊ะหรือด่ากันด้วยนะจ๊ะเพราะผมเชื่อเลยว่ายังไงก็ต้องมีคนคอมเมนต์แน่นอนนะว่าเกาะดังเกาะดังผมพูดตรงๆเลยนะฮะว่าเข้ามาเกาะดังจริงๆ แต่ไม่ได้ดูดคลิปเขานะครับ
อย่าเสือก
ก่อนที่เราจะไปรับชม ID ของเขาเนี่ยว่าเขาได้จัดเรียงตัวละครอะไรกันไว้บ้างเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้และที่สำคัญกด Subscribe ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะจ๊ะและนี่เลยนะครับสำหรับอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ที่ 12 นั่นก็คือคุณกายหงิดคนนี้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ID กายหงิดของเขาเนี่ยจะมีพลังลบอยู่ที่ 20 ล้านนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าพลังลบขนาดนี้เนี่ยเทียบเท่ากับเซิร์ฟเวอร์จีนดั้งเดิมได้เลยนะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับสำหรับพวกแบบท้ายๆตารางนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกระดับ top ๆในจีนย่อเนี่ยน่าจะสู้ไม่ไหวเพราะว่าทางจีนย่อตอนนี้เขาซัดกันไป50 ล้าน55 ล้านกันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรออัพ patch ต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่ากายหงิดเนี่ยน่าจะ50 ล้านได้ไม่ยากนะครับผมด้วยอัตราการเติมเงินของเขาเนี่ยน่าจะโหดอย่างแน่นอนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละตัวละครของเขาที่เขาใช้เนี่ยมีดียังไงบ้างแล้วพลังรบเนี่ยมันจะเท่าไหร่เริ่มแรกเลยนะครับจะเป็นเจ้าตัวกระบองเหล็กหรือว่า Metal Bat นะสำหรับตัวนี้เนี่ยพลังรบจะอยู่ที่2,300,000 อัพไปเลย3ดาวเหลือง2ดาวม่วงมีเลเวลอยู่ที่101พลังโจมตีตอนนี้ที่เขาทำได้นะครับจะอยู่ที่ 190,000 เลือด3ล้านพลังป้องกัน 79,000 speed 367อัตราการติด critical 10% และ damage critical 159.95% ส่วนอุปกรณ์เฉพาะกายหงิดเขาก็จัดเต็มไปเลยนะครับนั่นก็คือ3ดาวนั่นเองสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะได้นะครับคุณเองก็ต้องใช้เพชรเยอะอยู่พอสมควรนะที่จะทำการเปิดโคมไฟปรารถนาตรงนี้นะครับบอกเลยว่าหมดกันไปประมาณ 15,000 16,000 แน่นอนนะถ้าใครอยากจะได้ซึ่งจะมีอุปกรณ์ของ Metal Bat อยู่แล้วก็มีเกาะด้วงอาชูล่าคาบุโตะรวมไปถึงดาบโซนิกและเสื้อ Tank Top Master นะฮะและส่วนเหรียญตาเขาอัพแค่2ดาวเท่านั้นจะให้เลือดอยู่ที่ 56,000 นี่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะฮะต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องเซตไอเทมต้องบอกเลยว่าจัดจ้านทุกชิ้นแน่นอนครับเพราะดูดาวสิแต่ละชิ้นล่อไป6ดาว5ดาวนี่แบบสุดจัดจริงๆเริ่มกันที่เรื่องเสื้อก่อนเลยนะครับเขาจะเน้นเป็น HP นะจัดไปเลยอยู่ที่6ดาวนะครับผมอันต่อมาเป็นรองเท้า เน้นเลือดอยู่เหมือนกันนะครับ5ดาวเท่านั้น ต่อไปก็จะเป็นกางเกงแล้วก็หมวกก็จะจัดเป็นเลือดทั้งคู่เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยต้องเน้นเลือดเยอะๆนะฮะถึงจะดี ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องการ์ด buff กันบ้างนะครับสำหรับชิ้นแรกเขาจะเน้นเป็น HP บวก 20%นะอัพแค่ 3 ดาวเท่านั้น แล้วก็มีพวก HP โบนัสพลังโจมตีมาอีกด้วยนะฮะต่อมาก็จะเป็นการ์ด buff อาวุธเพิ่มเลือดไปเลย 20%ส่วนอันสุดท้ายก็เน้นเลือดเหมือนกันอีก 20%และตบท้ายด้วยแผ่นศิลานะครับตอนนี้กายหงิดเขาใส่ได้แค่แผ่นเดียวเท่านั้น นั่นก็คือแผ่นทรหดซึ่งจะต้านทาน damage เพิ่มขึ้นเนี่ย 18%และก็เพิ่มพลังป้องกันอีก 2,750 หน่วย ตัวละครต่อมาครับนั่นก็คืออาชูราคาบุโตะกรอบแดงบวก 1 พลังรบอยู่ที่3ล้าน3อัพไปเลย 5 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วงเลเวล 103 สำหรับตัวละครด้วงของกายหงิดเนี่ยเป็นตัวแทงที่โหดที่สุดในเซิร์ฟนะเห็นเขาว่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็น FC หรือคนอื่นๆก็ตามเขาบอกว่าด้วงของกายหงิดเนี่ยสุดๆละสำหรับตัวนี้ พลังโจมตีจะอยู่ที่ 270,000 เลือด4ล้าน1พลังป้องกัน 85,000 ความเร็ว 439 อัตราการติด critical 10%และ damage critical 159.95% อุปกรณ์เฉพาะจัดไปเลย 3 ดาวเท่านั้น และเหรียญตามังกรจัดเต็มไปเลย 5 ดาว ให้เลือด 57,000 ส่วนเซต item ของกายหงิดที่เขาเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับนั่นก็คือเซตสูทซึ่งจะเน้นเป็นเลือดหมดเลยนะครับส่วนดาวที่เขาอัพเนี่ยเขาจะอัพแค่เน็กไทอย่างเดียวเนาะเป็น 6 ดาว และชิ้นอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อัพดาวมาก โดยเฉพาะเสื้อเนี่ยเขาจะไม่อัพแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็น off แบบกากๆนั่นก็คือ off ป้องกัน ต่อมาเรื่องการ์ด buff นะครับคงไม่พ้นแน่นอนนั่นก็คือ HP และดู off ของเขานะครับจัดเต็มไปเลยบวก 5 ดาว เพิ่มโบนัส HP 2 อันนะ 6%กับ 10%และยังมีพลัง HP อีก 19,000 และอันสุดท้ายก็คือ 1,800 โอ้โห เลือดนี่จัดเต็มสุดๆครับสำหรับเจ้าตัวด้วงตัวนี้ การ์ด buff ต่อสู้อันต่อมาก็เพิ่มเลือดอีก 25% อัพแค่ 4 ดาวเท่านั้นนะ แล้วก็มี off เป็นเพิ่มเลือดแล้วก็ทนทาน ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เป็นเลือด HP เหมือนกันนะครับ 25%ส่วนแผ่นศิลานะตอนนี้ที่กายหงิดเขาเน้นใส่นะครับก็จะเน้นเป็นเลือดนะ 3 ชิ้นเลยนั่นก็คือแผ่นกำลังเลเวล 6 เพิ่มเลือดไปเลย 34,000 แล้วก็แผ่นคมดาบเลเวล 5 1 อันกับเลเวล 4 1 อันเพิ่มพลังโจมตี และยังบวกเลือดอีก 7,500 ส่วนแผ่นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแผ่นกำแพงแข็งนะครับซึ่งจะมีโอกาสถูก critical เนี่ยลดลง 15%พ่วงเลือดอีก 12,000 หน่วยไปเลย ตัวละครต่อมาคือเจ้าตัวซอมบี้แมนกรอบแดงบวก 1 พลังรบอยู่ที่2ล้าน9เลเวล 103 หน่วย อัพไปเลย 5 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วง พลังโจมตีอยู่ที่ 470,000 เลือด1ล้าน6พลังป้องกัน 102,000 ความเร็ว 405 อัตราการติด critical จัดไปเลย 36%และ damage critical 159.95% อุปกรณ์เฉพาะตอนนี้เนี่ยยังได้แค่ 2 ดาวเท่านั้น เพราะชุดคลุมของเจ้าตัวซอมบี้แมนเนี่ยมันยังไม่เข้าในเซิร์ฟนะฮะ ส่วนเหรียญตาเฉพาะอัพแค่ 3 ดาวเพิ่มเลือดไปเลย 56,000 ส่วนเซต item เขาจะใช้เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ ซึ่งจะโจมตีเป้าหมายรายเดียวเนี่ยแรงมากๆ แล้ว off ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นทางด้านของพลังโจมตีพ่วงกับอัตราการติด critical มาด้วยชิ้นหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพลังโจมตีหมดเลย แล้วก็มีผลแม่นยำด้วย การ์ด buff เขาก็จะเน้นเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็มีโบนัส speed เพิ่มขึ้นด้วย 2%อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นพลังโจมตีและอันสุดท้ายก็เป็นพลังโจมตีเหมือนกัน ส่วนแผ่นศิลาตอนนี้ที่คุณกายหงิดเขาใช้ให้กับซอมบี้แมนนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวแผ่นต่อต้านเลเวล6 1 ชิ้น แล้วก็ต่อต้านเลเวล5อีก 1 ชิ้นนะครับซึ่งจะเพิ่มเอฟเฟกต์การต่อต้านเนี่ยเพิ่มขึ้น 15%รวมไปถึงพลังป้องกันยังเพิ่มขึ้นอีก 2,750 หน่วย ส่วนชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นแผ่นทรหดเลเวล5 2 ชิ้นนะครับก็เพิ่มต้านทาน มีแผ่นคมดาบเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชิ้นเลเวล4ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นแผ่นราห่ำนะครับหลังจากที่เป้าหมายเนี่ยโดน damage ต่อเนื่องนะครับ damage มันก็จะโดนแรงขึ้นนะเป็น 7,500 หน่วย ตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัวแฟดประกายแสงกรอบแดงบวก 1 พลังรบอยู่ที่3ล้าน5เลเวล103 หน่วย อัพไปเลย 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง พลังโจมตีอยู่ที่ 560,000 เลือด2ล้าน2พลังป้องกัน 96,000 speed อยู่ที่ 565 อัตราการติด critical 40%และ damage critical 169.95%ดูจากเซต item ที่เขาใช้รวมไปถึงพลังโจมตีเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวแฟลชประกายแสงตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นลูกรักของคุณกายหงิดได้ดีอยู่พอสมควรนะด้วยอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยก็จัดให้ไปเลย 2 ดาว เหรียญตาเฉพาะยัดไปเลย 5 ดาว และเซต item นะครับจัดไปเลยเป็นเซตมาเฟียซึ่งจะทำการไล่โจมตีเนี่ยแรงมากๆนะครับเพราะว่าเซตมาเฟียเนี่ยมันจะเพิ่ม damage จากการโจมตีปกติหรือการโจมตีธรรมดาเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นอีก 35%แล้วดาวที่เขายัดไปเนี่ย6ดาว 3 ชิ้น 4 ดาวอีก 1 ชิ้น ส่วนค่า status นะครับก็จะมีเสื้อและหมวกนะครับซึ่งจะเป็นพลังโจมตีทั้งคู่ ส่วนกางเกงจะเป็น HP กับ HP และรองเท้าเป็น HP กับ speed 82 หน่วย การ์ด buff ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับยัดไปเลย 5 ดาว 1 ชิ้น 4 ดาวอีก 2 ชิ้น ซึ่งอันแรกเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 30%และมีโบนัส speed อีก 8% 2%และ 12%ด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า speed นี่จัดจ้านมากๆนะสำหรับตัวนี้ ส่วนการ์ดอาวุธนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี 25%เพิ่มอัตราการติด critical 12%พลังโจมตีอีก 1,800 หน่วย และยังมี HP อีก 3 ช่องรวมๆเนี่ยประมาณ 2-3 หมื่นเลยนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายไม่พ้นแน่นอนนั่นก็คือพลังโจมตี 25%เพิ่มโบนัส damage ต่างๆ นานานะจ๊ะ ส่วนแผ่นศิลานะครับจัดไปเลยแผ่นคมดาบเลเวล 5 4 ชิ้น เพิ่ม damage ไปเลย 4,750 หน่วย และยังมีเลือดอีก 12,000 ถ้านับรวมๆทั้ง 4 ชิ้นเนี่ย โอ้โห ล่อไปประมาณเกือบ 50,000 แล้วนะเลือด ส่วนอีก 2 แผ่นสุดท้ายนะครับ จะเป็นแผ่นทรหดเลเวล 6 แล้วก็แผ่นของโอลมานนะครับเลเวล 5 ตัวละครต่อมาเป็นตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าไปในต้นเดือนเองนะฮะ นั่นก็คือเจ้าตัวโกเคสึอัพไปเลยกรอบแดงบวก 1 พลังรบอยู่ที่3ล้าน4เลเวล 103 5 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วง พลังโจมตีอยู่ที่ 460,000 เลือด 2 ล้าน พลังป้องกัน 96,000 ความเร็ว 445 อัตราการติด critical 57.50%และ damage critical 163.45% ส่วนอุปกรณ์เฉพาะนะครับอัพแค่ 2 ดาว และเหรียญตาเฉพาะมังกรอัพแค่ 3 ดาวเท่านั้น และเซตไอเทมที่เขาเลือกใช้นะครับจะเป็นทางด้านของเซตอัศวิน ซึ่งเวลาเรา ulti แล้วเกิน 3 ตัวขึ้นไปเนี่ย damage มันก็จะแรงขึ้นทั้งหมด 30% นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นโกเคสึสาย damage ไม่ควรพลาดสำหรับเซตอัศวินเซตนี้ และส่วนค่า status เนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นพลังโจมตีหลักๆ หมดเลยนะฮะส่วนการ์ด buff นะครับอัพไม่แพ้แฟดประกายแสงเหมือนกันจัดไปเลย 5 ดาว 3 ชิ้น ชิ้นแรกเพิ่มพลังโจมตี 30%ส่วนอีกอันนึงก็เป็นพลังโจมตีเหมือนกันมี critical พ่วงมาด้วย และอันสุดท้ายก็เป็นพลังโจมตี 30%เหมือนเดิมแผ่นศิลาของท่านโกเคสึจัดไปเลยครับผมเลเวล 7 1 ชิ้น ซึ่งจะเป็นแผ่นกำแพงแข็งนะฮะเพิ่มโอกาสถูก critical ลดลง 21% ค่า HP เพิ่มขึ้นอีก 22,000 และต้านทาน damage ulti เพิ่มขึ้น 3%บอกเลยว่าแผ่นกำแพงแข็งเนี่ย combo คู่กับโกเคสึได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวโกเคสึเนี่ย เมื่อมันโดนโจมตีแบบไม่ติด critical มั้ง damage มันก็จะโดนเบาลงนะฮะ แล้วยิ่งเขาใส่แผ่นที่แบบลดโอกาสติด critical เพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ย ฝั่งศัตรูตีมาเนี่ยแทบไม่ติดคริเลยนะฮะคุณผู้ชม damage มันก็จะเบาแบบเบามากๆนะครับเมื่อตีโกเคสึแผ่นต่อไปก็จะเป็นแผ่นทะลุนะครับเลเวล5แผ่นกำแพงแข็งก็เลเวล5เหมือนกันใส่เพิ่มมาอีกแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นแผ่นอลหม่านเลเวล6นะครับผมแล้วก็จะมีแผ่นทะลุ 1 อัน แล้วก็แผ่นเลือดเลเวล6อีก 1 ชิ้น ส่วนตัวละครสุดท้ายนะฮะจะเป็นเจ้าตัวกาโร่กรอบแดงบวก 1 พลังรบอยู่ที่3ล้าน7เลเวล103 อัพไปเลย 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง พลังโจมตีอยู่ที่ 602,000 เลือด 2 ล้าน พลังป้องกัน 94,000 ความเร็ว 421 อัตราการติด critical 52% และ damage critical 169.95% อุปกรณ์เฉพาะอัพไปแค่ 2 ดาวเท่านั้น ส่วนเหรียญตานักบวชอัพแค่ 3 ดาวสำหรับเซตไอเทมที่เขาเลือกใช้นั่นก็คือเซตสูทซึ่งจะเน้นพลังโจมตีแทบทุกชิ้นเลย มีแค่กางเกงชิ้นเดียวจะเน้นเป็น HP ส่วนพลังโจมตีเนี่ยจะเป็นแบบรองนะฮะ และดาวของเขาเนี่ยคืออัพแบบจัดเต็มมากๆ 6 ดาว 2 ชิ้น 5 ดาวอีก 2 ชิ้น การ์ด buff ของเจ้าตัวกาโร่นะครับ ชิ้นแรกจัดไปเลยพลังโจมตี 25%การ์ด buff ต่อสู้นะครับ จัดไปเลยพลังโจมตี 30%ส่วนอันสุดท้ายก็เพิ่มพลังโจมตีอีกเหมือนกัน แต่การ์ด buff ชิ้นนี้เป็นการ์ด buff แบบขั้นสูงนะครับ ซึ่งจะติด option พิเศษมาเป็นการโจมตีธรรมดากับ damage bonus เนี่ยมันก็จะแรงขึ้น 50%โอ้โห บอกได้เลยว่าการ์ด buff ชิ้นนี้เนี่ยดวงดีมากๆนะฮะกว่าจะได้มา ส่วนแผ่นศิลานะครับ 2 ชิ้นแรกจัดไปเลยแผ่นทะลุ แผ่นโอลมาเลเวล5 1 อัน แผ่นเลือดเลเวล5อีก 1 ชิ้น แผ่นคมดาบเลเวล5 1 ชิ้น และอันสุดท้ายเป็นแผ่นกระดูกหักเลเวล7นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 3,750 หน่วย เอฟเฟกต์แม่นยำเพิ่มขึ้นอีก 3%และเวลาถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยติดกระดูกหักแล้วเราไปโจมตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นอีก 10,000 นะฮะโอ้โห สำหรับตัวละครของคุณกายหงิดเนี่ยบอกเลยว่าจัดจ้านทุกตัวนะฮะปั้นมาดีแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวแฟดประกายแสง เจ้าตัวด้วง เจ้าตัวกาโร่นี่คือแบบสุดจัดจริงๆนะ3ตัวนี้เด่นๆหลักๆเลย ส่วนโกเคสึเนี่ย damage ก็จัดจ้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอลองดู damage สักนิดนึงก่อนจะจากลากันไปนะฮะทีมผมมันยืนไม่ได้นานหรอกโดนทีเดียวก็น่าจะหายหมดแล้วแหละนะฮะอ่ะเริ่มแรกนะครับผมฝั่งตรงข้ามแฟดประกายแสงเปิดก่อนครับผมล่อไป3ล้าน9ครับแล้วโกเคสึหมัดนี้ครับเต็มๆครับอยู่ที่6ล้านโอ้โห โกเคสึแบบแรงมากนะฮะแรงพอๆกับเซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะ อุ้ย สุดๆอ่ะขอลองดูอีกรอบนึง โอ้โหเขาปั้นมาดีจริงๆนะครับโกเคสึตัวนี้เนี่ยนี่แค่โดน3ตัวแนวหลังนะฮะถ้าโดน6ตัวผมมองว่า damage น่าจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้นะอ่ะมาโกเคสึแยบเข้าไป5ล้าน6นะฮะยอมเลยยอมบอกเลยว่ายอมนะฮะกายหงิดนี่เขา สุดจริงๆนะจัดเต็มทุกตัวนะฮะส่วนคนอื่นๆเนี่ยพลังก็จะอยู่ที่13ล้าน12ล้าน11ล้านมีกายหงิดคนเดียวเนี่ยพลังกระโดดขึ้นมาเยอะมากๆนะฮะโอ้โห อย่างว่านะครับเป็นสายสปอนเซอร์ One Punch Man ก็แบบยังก็เหมือนเสกแบงค์มาเติมนะฮะโอ้โหสุดจริงๆและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้เลยสำหรับการประลองศึกดวลเดือดนะวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยที่12เซิร์ฟเวอร์จีนดั้งเดิมเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเดี๋ยวผมจัดให้ทุกๆวันเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กด Subscribe รวมไปถึงการกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและมันยังเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม One Punch Man The Strongest เกมนี้ต่อๆไปเรื่อยๆแล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารนะครับก็สามารถเข้ามากดติดตามได้ที่ Facebook ณัฐกรเฟซนี้ได้เลยและถ้าอยาก donate หรือสนับสนุนนะครับลิงก์ donate จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอสามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้ในส่วนนี้ผมไม่บังคับนะจ๊ะและสิ่งสุดท้ายนี้ผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณคนดูทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันในศึกดวลเดือดพรุ่งนี้นะครับบอกเลยว่าภาคสนุกแน่นอน 100%